ขณะนี้เจ้าหน้าที่สวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรติ กำลังเดินลาดตระเวน
รอกดาอยู่เต่าหาอยู่ตัวเต่าให้เกิด
ป้องกันและปราบปรามการลักลอบกระทำผิดเกี่ยวกับการป่าไม้ กำลังเจ้าหน้าที่ก็เหลือน้อยลงทุกที แต่ว่าการป้องกันป้องกันก็ต้องทำต่อไป ริมฝั่งห้วยก็จะเป็นป่าดิบแล้ง ด้านบนมีต้นพะยูงสองสามต้นเห็นเจ้าหน้าที่บอก ฝนมาแล้ว
ขึ้นห้วยเลยครับ
ลูกน้องบอกว่า หัวหน้ามาเดินลาดตระเวนทีไร ฝนตกทุกที นี่คือเห็ดจวักงูสีอบเชย
เห็ดอะไรนะ
เห็ดจวักงูสีอบเชยค่ะ สวยนะเป็นยาด้วย เดินต่อไป ท่ามกลางฝนโปรย มีไหมพี่
เป็นป่าไผ่แล้ว
อันนี้ติ้ว
พวกไม้นี่เราเอามาปลูกนั่นหนึ่งข้างหน้า
อันไหนนะ
เรียกพวกไม้นี่
เมกเหรอ
เออเนี่ยพวกนี้ อายุที่
ประมาณปีไหนคะจำได้ไหม ที่ปลูก
หลายปี เนี่ยพวกไม้เนี่ยพวกอะไรนี่ มีการมาปลูก
สีสวย
ตรงนี้เป็นสวนพืชผักกินได้
อ๋อ ซ้ายไม่มีใช่ไหมพี่พยุง มีไหม
นะครับ พวกมันมีแต่ต้นเล็กๆมันเป็นไม้ที่พวกเราปลูกอะ
อ๋อโอเค เพียง อ๋อไม่ใช่ นึกว่าข้าว ปลา
เรื่องปลา
มามาทุกอาทิตย์
มาทุกอาทิตย์
มาทุกอาทิตย์
มากับปูรินบ้างมากับปูรงบ้าง
สูตรข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ข้าวสกุลบอก
เยอะปู
รับรับ
ด้วยอ่ะ
รับน้ำหนักได้บ่นี่
ได้
นั่งตรงไหนก็นั่งตรงนี้แหละ